เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม KingMai Channel เอ่อวันนี้ผมก็อยู่โรงเรียนนะฮะซื้อโทรศัพท์ใหม่ เฮ้ยมานี่ดิ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ครับมานี่
เอ้า
เดี๋ยวกู จะแกล้งเพื่อนนะเว้ย
หลังคา นี่ไงเฮ้ยเอมันไม่มีอะไร นี่หลังคา ไม่รู้ทำอะไรเลย ดอกไม้ไอ้บ้าไอ้ไอ้บอย
อ๋อ เฮ้ยนะขอดูด้วยไปแล้วกู
กูทำคนเดียวเสร็จมาจัดมาเรียบร้อย
โอเคได้มาแล้วหนึ่งชิ้น นัด นัด
โอ้ยจะเรียกทำหมอยอะไรนักหนา
เออ
เรียกแปลมาไหนวะ แปลมา
ทิ้งไปแล้วนัด นัดกูทิ้งไปแล้ว ไอ้นัด เสียใจด้วย
ได้กำลังจะเสร็จแล้ว แล้วอันนี้เป็นอะไร
นัดเอ้ยไอ้นี้ไม่เกี่ยว
บ้าแล้วนี่มันแตก
อ้าวไอ้สัส
เอามันนี่ดิ
เอ้ยนัดลมมึงไปแล้วอะ โอเค แป๊บนึงนะโอเค นัด กูเสียตกเอาไว้ทางนี้ โอเค เฮ้ยอย่าอย่ามายุ่งไอ้แส
ลา
อานัทเดี๋ยวจะด้วยของมึงหายแล้ว
กล้าไหนวะ
ของมึงตกแล้ว
ไปเก็บให้กู
เฮ้ยอย่าไอ้เหี้ยมึงไอ้ไอ้เอ้
ตกแล้วด้วยค่าทำตก
ย อ้าวชิบหาย เฮ้ยมึงเอาไปให้นะ
แม่งมารอห้าสิบชั้นอ่ะ ขึ้นไปเลยห้าสิบชั้นอ่ะ พี่นะ ขึ้นมาแล้วนะขึ้นมาแล้วนะ
สีหน้าของคนนี่เออไอ้เหี้ย เย็ดเค
แล้วครูมา
ครูมา เหี้ยครูมา
หาสี่สิบ
นายครู